ทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ ถ้ารู้เรื่องนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ พิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันสำเร็จแบบง่ายๆ ฉันสำเร็จแบบง่ายๆ พิมพ์คำนี้มานะครับ แล้วความลับสำหรับวันนี้ก็คือให้คุณนะครับ ส่องกระจกทุกวัน แล้วให้คุณถามตัวเองว่า ฉันอยากจะทำอะไรจริงๆตลอดชีวิต ฉันอยากจะทำอะไรจริงๆไปตลอดชีวิต ถ้าคุณถามตัวเองนะครับ คุณจะเจอคำตอบบางอย่าง คุณจะได้รับคำตอบบางอย่าง แล้วถ้าคุณรู้แล้วนะครับว่าคุณจะทำอะไร ให้คุณตัดสินใจลงมือทำทันที action ทันที อย่ากลัวการลองผิดลองถูก และอย่ากลัวความล้มเหลว เวลาที่คุณลองผิดลองถูกนะครับ คุณจะได้รับประสบการณ์บางอย่าง คุณจะเจอโอกาสใหม่ คุณจะเจอเส้นทางใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับ จง action และลงมือทำทันที แล้วในขณะที่คุณกำลังลงมือทำนะครับ มันจะมีบางสิ่งที่มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ผล หรือไม่ได้ผล คุณอาจจะได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้างนะครับ อย่าหยุดทำ คีย์สำคัญก็คือ อย่ายอมแพ้ ให้ฝึกฝนต่อไป แล้วถ้าคุณนะฝึกฝนต่อไป คุณจะเก่งขึ้น เก่งขึ้น เก่งขึ้น คุณจะเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้น แล้วคุณจะสร้างอะไรก็ได้ คีย์สำคัญคือไม่มีคำว่าสายเกินไปในการทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น พิมพ์คำนี้มาพร้อมกันนะครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไปในการทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณสามารถสำเร็จได้ทุกช่วงอายุ หลายคนนะครับมักจะบอกว่าฉันเนี่ยแก่เกินไปแล้ว ฉันคงทำไม่ได้แล้ว ฉันคงสำเร็จไม่ได้แล้ว ไม่จริงนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างผู้พันแซนเดอร์ ผู้พันแซนเดอร์นะครับ เขาสำเร็จตอนอายุ หกสิบ กว่า ก่อนที่เขานะครับจะก่อตั้ง เค เอฟ ซี เขาไม่เคยทำอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเลย และเขาสำเร็จตอนอายุเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ คุณสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้าคุณ action ถ้าคุณลงมือทำแบบไม่ยอมแพ้นะครับ ทุกสิ่งจะเจริญขึ้น คุณจะเห็นชีวิตของคุณดีขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเราเนี่ยย้อนกลับไปสมัยอดีต สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครสร้างอะไรเลย แต่มนุษย์เราเนี่ยสร้างสรรค์สิ่งต่างมาเยอะแยะมากมาย ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยมีตึกสูงใหญ่เยอะแยะมากมาย แล้วมีสถานที่สวยงามเยอะแยะมากมาย จากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ ถ้าวันนี้นะครับคุณเริ่มต้นสร้างสรรค์ความสำเร็จของคุณ ความสำเร็จของคุณจะเพิ่มมากขึ้นทุกวัน คุณจะสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ